เราต้องมีหน้ากากนะคะ เพราะว่าพวกเราอ่ะ
เพลงนี้เต้นไม่ได้ค่ะ เอ่อ music ค่ะ music
สวัสดีค่ะ
ขอขอเต้นขอเต้น
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ของ NT Life in Italy นะคะ คุณอยู่กับมนุษย์สะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสค่ะ วันนี้นะคะเรามี
ว้าว มานี่เลยลูกมานี่เลยค่ะ เดี๋ยวแม่จัดให้
นี่ต้องมุมนี้ต้องมุมนี้ต้องมุมหลังต้องมุมนี้ต้องมุมนี้มาเปลี่ยนมุม
ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ ตอนนี้มีสมาชิกนะคะทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะค
วันนี้เราพาทุกคน
มาเที่ยวเวนิสกันนี้ค่ะ
ะสวัสดีค่ะ สไปอิตาลีค่ะ จิราภาค่ะ in โบโลเนียค่ะ อยู่โบโลเนียนะคะ
เปิดเผยเปิดเผยหน้าตาพี่เหมียว
นี่ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเดินชมบรรยากาศกันนะคะ
ว้าว ว้าว
นี่ค่ะ ทุกคนจัดเต็มมาก ๆ เลยนะคะ สวัสดีผู้ชมด้วยนะคะ
ค่ะ
มีใครเข้ามารับชมก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปที่ซานมาโคนะคะ ไปดูความเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ความความแออัด <laughs> ความ
ความแออัดค่ะ แล้วก็ไม่อัดแอนะคะค่ะค่ะค่ะมาโก้นะคะ
อ่า โอเคไป เดี๋ยวเราไปเดินกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ เอาตามมาค่ะ ลูกทีมขาเชิญตามค่ะ เชิญตาม เชิญตาม
วันนี้บรรยากาศคนแน่นคึกคักมาก ๆ เลยนะคะ ขออนุญาตถามนะคะชื่อคุณอะไรคะ
ขายดีด้วยค่ะ เจี๊ยบจากนครศรีธรรมราชค่ะอยู่ที่โรมนะคะ
คุณเจี๊ยบจากนครศรีธรรมราชวันนี้เรา
กรุงโรมค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวซานมาโคกันนะคะ วันนี้นี่ค่ะ ก็ผู้คนเยอะแยะแล้วก็มากันในชุด costume จัดเต็มยศกันมาก
ค่ะ
ๆ เลยนะคะพวกเราก็เลยเต็มนะคะเต็มยศเหมือนกันนะคะ
พวกเราก็เต็มนะคะ พวกเราก็ต้องจัดนะคะ
นี่ค่ะ
นานๆ
<laughs> เต็มเหมือนกันนะคะ เราก็ไม่ยอมแพ้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราเป็นดารานะคะ ดาราจำเป็น
โอเคไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปซานมาโคกันดีกว่า
ไปดูความวุ่นวายคนเยอะมาก
ส่วน Venice Carnival นะคะ จัดจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่อยู่อิตาลีนะคะ สามารถมาเที่ยวกันได้นะคะ Venice Carnival ปีนี้นี่คือคนเยอะมากๆเลยนะคะ หลังจากเหตุการณ์นะคะ ควายขวิดนะคะ
ควายยังอยู่ไปทางงัวปิดเลยค่ะนี่คือจับใครเนี่ย
ควายขวิด
จับผู้ชายแล้วค่ะนั่นน่ะจับผู้หญิงแล้วค่ะ
ขออนุญาตเดินเดินเส้นกลางนะคะ
ฉันไม่จับผู้ชายฉันคิดว่า เดินเส้นกลางค่ะ เดินเส้นกลาง
คนเยอะมาก ๆ ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ ไม่ทราบว่าสองท่านที่รับชมชมจากที่ไหนบ้างเอ่ยนะคะ ก็ทักทายแม่นุชได้นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ คนเยอะมาก ๆ ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะมนุษย์อยู่ที่สะพานเรียอันโตนะคะ นี่ค่ะข้างหลัง สะพานเรียนโตนะคะ ก็จะเป็นสะพานหลักนะคะ ข้ามคลองแกรนด์คาแนลนะคะ นี่ค่ะ จากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปที่ซานมาโคก็จะใช้เวลาประมาณจริงๆแล้ว ห้า นาทีก็ถึงแล้วนะคะ
สำหรับพวกเราไม่พอก็ห้านาทีเราเดินได้ยี่สิบนาทีค่ะมัวแต่ถ่ายรูปค่ะ
เออ <laughs> ส่วนวันนี้คนเยอะด้วยนะ ก็เลยอาจจะช้าไปนิดนึงนะคะ
ลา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 
นี่ค่ะคณะของเรานะคะ วันนี้เราเต็มที่กันมากๆเลยนะคะ
มีกันนะ
ลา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 
เมา
ไม่
เมา
หัวผู้ตงขอโทษนะคะ ไวน์สองลิตรกินกันอยู่หกคน
你叫什么名字啊？
อ๋อ我我叫เอ่ออาตี
我叫阿迪。
我叫阿迪大家好大家好
我大家好，我叫努奇。我不是，我不是泰国人，哎，我不是中国人，我是泰国人。
<laughs> 我泰国泰国泰国
<laughs> 泰国人。
泰国人泰国人
ค่อยก่อนเทียบกับคุณเหมียวค่ะ ตามพี่มานะลูก
พูดภาษาอังกฤษก็ได้ก็พูดภาษาเลยนะ
นี่ค่ะตามไปพี่
โอ้ my god
คนเยอะมากๆอะทุกคน
เหมียวเหมียวตามไปนะ
你好你好
อ้าวเล่น
สุดยอดจริงๆนะคะ
大家好
คนแบบว่าเยอะมาก
คาร์นิวัลสองศูนย์สองสามวันนี้คือแบบจัดเต็มมาก
สองศูนย์สองสาม ใช่ วันนี้เป็นปีที่มีสุขความสุขสนุกมากๆเลยค่ะแอด แบบว่ามีสมาชิก
ใช่ไหมอ่ะ
เวอร์
อะ
ใช่ไหม
ดีใจด้วย
บาง
อ่ะ
ค่ะ
อลังการมากค่ะ
อลังการอลังการ
คือเหมือนเดินอยู่ที่ Piazza di Spagna
โอ้โห
in Roma in Rome in Rome yes right เอ้ย
วอนน้องวอนน้องวอนน้องวอนสวยนะคงซ้อมขาลง
คือ
ใส่หน้ากากไม่ได้อะทุกคน ใส่แล้วเดินไม่ได้นะคะ ตกนะคะ <laughs>
ใช่ค่ะ เพราะว่ามีบันไดเหมือนกับเหมือนกับเดินแบบเลยค่ะตามมานะคะ
โอเค เอาไปต่อไปนะคะ
จะมีใจนั่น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 
ของเราเป็นธีมชุดไทยนะคะทุกคน
จ้าสวัสดี
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะชุดไทย
ค่ะ
อยู่ข้างในค่ะอยู่ข้างใน
นี่
ต้องไปถ่ายที่ที่นู่นนะ
ในแกงในแกงไม่สามารถเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงได้
ให้เธอจ๋าเธอ คนนั้นคือเธอใช่ไหม ใช่ไหม
ว้าว
พี่เหมียวพี่เหมียวด้วยค่ะ
สำหรับเทศกาล Venice Carnival นะคะ ก็จะจัดทุกปีนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มี plan จะมาเที่ยวในปีถัดๆไปนะคะ ก็สามารถที่จะมาเที่ยวกันได้นะคะ ซึ่งอ่าเพื่อนๆอาจจะ plan นิดนึงนะคะ เพราะว่าในช่วงอ่ากุมภาพันธ์เนี่ยอากาศก็ยังใช่คนเยอะอากาศก็หนาวด้วย
คนเยอะมากค่ะ เยอะค่ะเยอะจนล้นค่ะ ล้นน่ะ
นะคะอัดแน่นมากๆ
มันแน่นอกค่ะต้องยกออก ออกค่ะ
สุดยอด นี่ค่ะทุกคนหน้ากากเยอะแยะแบบตะแปะมาก นี่นะคะ
การสวมหน้ากากเข้าหากันก็ต้องมางานนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ใช่
ใจใส่หน้ากากต้องมา
คือป้าจัดให้เต็มที่ค่ะ
ค่ะ
สุดยอ
เอาหน้ากากใส่เลยค่ะ
ด
ใช่
คลิปนี้ คลิปนี้ก็อาจจะแบบว่า
ใช่ค่ะ ป้าเนี่ย number ค่ะ is the number one right come on ใช่
sorry sorry
เราต้องมีหน้ากาก
ใช่ค่ะ
เอาเธอหน้ากากมา
มันเป็นการปกป้องตัวเองจ้า
สีสันนะคะเราต้องอินกับ
เดี๋ยวนะ
ร้านเย่
ไปนะคะอยู่กับแอดเตอร์ต้องทำใจนะคะ
Wonderful day.
ไม่ค่ะทางนี้ก็แอดทางนี้
Thank
บันเทิงนะคะ
แอดทางนี้ก็บันเทิงเหมือนกันค่ะ
บันเทิง ความบันเทิง ความบันเทิงของเรา
เต็มที่ โอเค
Yes, sir.
แก๊งเรา
I very, very เลยแบบแบบ very
แก๊งตลาดแตกของเรา
แกงตลาดแตก
so lucky lucky.
ของเราอะ นี่นะไม่เอาอะไรนะคะไม่ไวน์ที่บ้านห้าขวดยังไม่หนักขนาดนี้เลย
โอ๊ยตายแล้วไม่เวลาหัวเราะขำๆอ่ะ
พามากินโปรเซกโก้ถึงที่คือแบบของหนักมาก
โอ๊ย
เป็นหน้ากากนะคะเดี๋ยวก็รู้จัก
ว้าวว่าไม่ใช่ค่ะเออ
นะคะเราหน้ากากนะคะเรา
ไม่ไม่ ฉันไม่รู้จัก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 
โอ๊ย ล่ม ล่มไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
ไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จักคนนี้ไม่รู้จักคนนี้ไม่รู้จัก
แดงเรารู้จักนะคะว่า
แสดงไม่รู้จักไม่ได้มาด้วยกันไม่ได้มาด้วยกันไม่รู้จักไม่ได้มาด้วยกันใส่หน้ากากแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่
เฮ้ยเขาจำฉันไม่ได้เขาจำฉันไม่ได้หรอก
โอ๊ยตาย หัวเราะน้ำตาเล็ดน้ำตาแล้วไม่ไม่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอีแรงตายให้กับพี่น้องเออกันนี่คือวันวันนี้มา มามางานเออเมืองเมืองเวนิส
San Marco,
โอ้สันมาโก้เปิดอ่ะทางนี้ไปไม่ได้เหรอ
สามารถ
โนโนซิโปไปแก
พี่จีเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ย
ฮะ
พี่
พี่จีแป๊บ
Tanta gente, tanta gente, dobbiamo andare più avanti.
หนู พี่คะหนูขออนุญาตสักครู่ได้ไหมคะพอดีหนูรู้สึกว่าเออ
Dim, dimmi, dimmi.
ไม่
หาค่ะ ใช่ค่ะเกือบดิฉันมี
ตอน
ไอ้
ขาย
นี้นะ
ไรอ่ะ
ดิฉันจะไปถูกค่ะ
คะตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ซานมาโคนะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอย่าแคบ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 ค่ะเออใจเย็นเย็นจ้าพี่น้องเออใจเย็นใจเย็น
นี่ อันนี้นะคะแม่นุชมากับแอดนะคะแอดอ่า
อย่าไปรุน ไปนี่นะ
แอดปูนะคะ แอดปูจาก เพจนะคะ บ้านสะใภ้อิตาลีนะคะ ก็ มากับเพื่อนๆนะคะ วันนี้สนุกกันเต็มที่นะคะ อาจจะแบบว่ากรี๊ดกร๊าดกันไปนิดนึงนะคะ เราก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ
ให้ได้ feel เนาะ
ถามฉันหน่อยเถอะนะซื้อเสื้อมาจากมิลานเอามาถึง
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นคาร์นิวัลนะคะเป็นเป็นเอ่อเป็นเอ่อเป็นงานเอ่อประจำปีของเมืองเวนิสค่ะ
และเอาไปใส่ที่โบโลเนีย
เวนิสใช
ค่ะพี่น้อ่งคนไหนมาเที่ยวนะถักชานมาได้ชานเจ้าตายนะคะแต่ใจเต็มค่ะคนนี้คือเจ้าเนื้อค่ะเออค่ะ
เราคุยกันแบบใส่หน้ากากนะคะ เราไม่
เหนืออะไรดีคะ
ค่ะ เออเออเออ
ฉะเชิงเทรานะเหนือ
เหนือใสละวะละเหนือใสละวะละ
กระเป๋ามาค่ะคุณคะฉันคิดถึงกระเป๋าแล้วค่ะ
โอ้ ย
เออแม่นุชคน
ฉันหากระเป๋าไม่ได้
คนฉะเชิงเทรานะคะ
พวกกระเป๋า
ตะวันออกค่ะนี่ค่ะ
ยัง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 
โอ้กำลัง
ดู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 
จัดนะคะ จัดเซตตัดจัด prop นะคะ นี่ค่ะ
หน้ากากใส่หน่อย
มาค่ะมาพร้อมค่ะเอามาค่ะ
ว้า วสวยมากๆเลย
แม่นุชชี่จัดมาค่ะพร้อมค่ะ
เย้หน้ากากนางครบ
หน้ากาก
เรา
ปักนู่น ถ้าแดงไม่รู้จัก
คืออะไรอ่ะ
สวย
นางติดภาพของพวกเรากลบหมดเลยค่ะไม่เห็น
ใช่
นางกลบ
ใช่
พวกเราดับไปเลยค่ะ
นางกบพวกเราหมดเลยค่ะ
นะคะ
เราใส่หน้ากากภาพนางรึบขึ้นมาพวกเราไม่มองไม่เห็นเลย
เอาไปค่ะ ทุกคนคะเราต้องเดินทับต่อนะคะ
ค่ะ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 
อีกนานค่ะ
ใช่ค่ะ
กว่าเราจะถึงซานมาโค
คือถ้าเดี๋ยวนะคะ ถ้าใช่ค่ะถ้าคุณจะดูเดินแบบแบบแบบสาวตายค่ะเออหน้าเดินแบบยาบยาบค่ะเออ
ระวังความใด
ลึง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 ค่ะ ค่ะนี่คือเจ้าตายค่ะ
ตอนนี้เราเป็นดารานะคะ
มาแล้วค่ะ
คือจะบอกว่าเวลาที่เราแบบใส่หน้ากากอันนี้กันนะคะ ทุกคน
ใช่ค่ะ
คือแบบ แล้วแบบเซ็ตทั้งเซ็ตเนี่ยค่ะ
ข้างหลังเราก็มีนะคะนั่นนะ
คือทุกคนแบบว่าถ่ายรูปกันแบบว่าพับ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 กันเลยทีเดียวนะคะ
เปียก หายไปเลยไปไปเราเดินตามใครไม่เดินก็เดิน ไม่คอยใคร
ไม่ค่อยใครแล้วนะคะ
ใครมาตอนไหนก็ตอนนั้น เราคอย
สวัสดีสามล้านดวงใจนะคะ ที่เข้ามาชมไลฟ์ในวันนี้นะคะ วันนี้จะพามาชมแบบ บรรยากาศสดๆเลยนะคะสำหรับงาน Venice Carnival นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นเป็นคลิปแรกนะคะ เป็นไลฟ์แรกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะให้ช่อง NT Life in Italy ให้แม่นุชด้วยนะคะ ช่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอิตาลีเกี่ยวกับเวนิสนะคะ เป็นหลักเลยทีเดียวค่ะ ก็มา ติดตามกันได้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ ทุกคนกดกระดิ่งด้วยเพื่อแจ้งเตือนนะคะ สวยค่ะ ตรงนี้เป็นวิวแบบว่าเห็น ซานมาโคนะคะ นี่ค่ะทุกคน
No, a me non mi piace.
ฝั่งนู้น
Capiano Matteo.
นู่นเป็นคัมปาเนโลนะคะอ่าซานมาโคนะคะข้างหลัง นู้นเลย คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกที่แม่นุชไลฟ์สดเป็นแบบเห็นตัวนะคะ
อลังการเนอะ
ใช่ เพราะไม่มีเพื่อนแล้วเรารู้สึกว่ามันสนุก ปกติก็จะไลฟ์คนเดียวมันจะแบบ
ใช่วันนี้แบบว่า happy มากมีความสุข
ใช่
อยู่ยี่สิบปีแล้วอิตาลียังไม่เคยมาเลยครั้งแรกเลยเนี่ยโอ้โหสนุกสุดๆเลยอ่ะ
สนุกมากสนุก แล้วยิ่งมากับเพื่อนยิ่งเป็นอะไรที่ได้ feel แบบสนุกมาก
ใช่ <laughs> ไม่งั้นมันไม่สนุกไงถ้ามาคนเดียวเนาะมันก็
ใช่ มันเหงาอะ
เออ อย่างเงี้ยรู้สึกว่าโอ้โห
โอ้โห ไม่แน่ใจว่าเราจะไปถึงซานมาโคกันไปไหมนะคะเพราะว่าคนเยอะมาก
เราจะได้จะเข้าได้เปล่ายังไม่แน่ใจเลยอะเพราะมีคน เออ
แล้วเพื่อนๆสมาชิกเราหายไปไหน
สมาชิกไปไหนเราจะได้ถึงไหม อยู่ไหนกันหมดอะ สองคนอยู่ไหน เดี๋ยวเราจะได้ถึงไหมยังไม่รู้เลย
คนนั้นที่เจอเป็นเธอใช่ไหม
Un attimo, ora blocco.
Ciao.
In this way,
ที่ไหนสองคนนั่นน่ะ
go.
สองคน
On nous a dévié.
นี่
Place
Attenzione questo palo.
Is the, is the palo? Is the palo? Oh, yes. Yes.
แอดกู้ยังอยู่ไหมแอดกู้
อยู่ค่ะแอดอยู่ค่ะน้องแอดอยู่ค่ะ ใช่แต่แอดตัวเล็กคงไม่ค่อยเห็นเบิ่งสิบ่เห็นเด้อจ้า เฮ้ยเธอ
จ้ะ เดี๋ยวไม่ต้องมองมาเลยมาเลยเราหายกัน
คนเยอะมากค่ะ ก็จะมีแบบว่าตำรวจนะคะ คอยบล็อก
ใช่
ตามอ่า
คนเยอะไงก็เลยไปไม่ได้
ใช่ก่อนที่แบบว่าจะแบบคือคนเข้าไปแออัดกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปแออัดกันเนี่ย ก็อาจจะแบบว่าเกิดจลาจลได้นะคะ
ว่าสองนาทีค่ะ
คือเวนิสเนี่ยต้องบอกว่าเวลาที่มาเที่ยวอะต้องทำใจเรื่อง เรื่องคนนะคะ อาจจะคนเยอะมากแล้วก็แบบ เบียดกันนะคะ
ตรงเลยใช่ไหมคะ
ตรงเลยค่ะ เส้นนี้ตรงอย่างเดียวค่ะ แอดยังอยู่ไหมคะแอด นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ซานมาโคนะคะ แล้วก็เราก็จะแบบว่า พากลับบ้านแล้วนะคะ ไม่รู้จะแบบว่าได้กลับเมื่อไหร่ด้วยแหละ เนี่ยค่ะ มีคนใส่ชุด costume นะคะ ก็จะแบบว่าสวยงาม นี่ก็ร้านนะคะ ร้านรวงข้างทาง เยอะมาก บรรยากาศช่วงนี้ก็ยังหนาวอยู่นะคะทุกคน คือปีนี้แบบว่าแลแบบหนาวแบบ ลบสองนะคะ ตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเรารอสมาชิกกันนิดนึงคนมันเยอะนะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆนิดนึงอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ ใครที่ดูอยู่นะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกมนุษย์ด้วยนะคะ ดูจากที่ไหนกันบ้างเอ่ย มาทักทายกันนะคะ
โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ
มาทุกคนแล้วค่ะตอนนี้
โอเค ครบแล้วป่ะ โอเค เดินต่อ เดินต่ออีกประมาณห้านาที
ได้ค่ะ
อุ๊บ
ไม่เป็นไรกาแฟ I don't need now แล้วเธอจะไปไหน tomorrow เนี่ย
คืนนี้นางบอกว่า นางจะไม่ฉันนอนคุยถึงตีสี่ฉันบอกไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ต้องดื่มนะ
โอ้เธอจ๋าเธอ
ตายที่นอน
คนนั้นที่เจอเป็นเธอใช่ไหม ใช่นั่นไงคนหล่ออ่ะเออ
เด็กเด็กเธอลูก
เอาเหรอ
เนี่ยทุกคน ว้าว หน้ากากแบบว่า
ว้าวโห
สวยงามมากๆสวยมาก
ร้านหน้ากากแต่ละร้านเนี่ยอลังการแบบ ใช่ แม่ต้องใจละลายละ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 
แต่ถ้าเกิดซื้อหน้ากากในช่วงนี้นะคะ ก็จะแอบแพงนิดนึงนะคะทุกคน เวลาที่แบบว่า มาเที่ยวเนาะ
ไอต้อง is แบบว่า needs the money is the money right ใช่
อันนี้พี่จีนะคะ
the money เฮ้ย
พี่จี
เดี๋ยวเราต้องเต้นเพลงลิซ่านะ is the money ห้องอยู่ไหนกันเนี่ย เดี๋ยวค่ะน้องนุชรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวเรารอสมาชิกกันแป๊บหนึ่งนะคะ
แก
สมาชิกเราหายนะคะ คนเยอะมากๆ ใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้จริงๆแล้วแบบ อ่า แม่นุชไลฟ์มา สิบเจ็ด นาที สิบเจ็ด นาทีจากเรียอันโตนะคะ เจ้า ฮัลโหล
คือ
คนเยอะมากเนี่ยค่ะว้าว
มีการ
ฮัลโหล buongiorno
ปิดเบรกก็คือละลาย the money
<laughs>
is
ครบยัง
the money
ครบยังคะ ยังไม่มา ยังไม่มาเลยนะคะ
มาค่ะกำลังมาค่ะค่ะเหนียว
คนเยอะมากๆ กว่าจะเดินได้ทีละ step ทีละก้าวนะคะ แบบว่า คนเยอะจริงๆนะคะ คิดว่าเดือน เอ่อ อาทิตย์หน้าน่าจะเยอะกว่านี้นะคะทุกคน
เขากำลังนี้เอ่อเขากำลังเอ่อเขากำลังละลาย
ตรงค่ะ ตรงค่ะ
the money
<laughs> กำลังละลายมันนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เฮ้ยมีอะไรที่เวอร์วังอลังการ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ตอนนี้มนุษย์ไลฟ์สดจากเมืองเวนิสนะคะ กับเทศกาลเวนิสคาร์นิวัลนะคะ คนเยอะมากๆ ถ้าถ้าเกิดว่าใครมาต้องเตรียมตัวนิดนึงนะคะ ถ้าไม่ชอบคนเยอะเนี่ยก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงนิดนึงนะคะทุกคน ตามซอยตามอะไรต่างๆนะคะ ช่วงนี้นะคะก็หน้ากากขายดีค่ะทุกคน มันเหมือนแบบเป็น feel ในการแบบมาเดินเล่นนะคะ ก็จะต้องแบบว่ามีหน้ากงหน้ากากใส่ด้วยนะ ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราแวะรอนะคะ สมาชิกเป็นระยะระยะเนาะ หายไปไหนแล้ว อันนี้จะข้างหลังนะคะ จะเป็นร้านไอติมนะคะ ชื่อเวนชี่นะคะทุกคน ก็ก็จะเป็นไอติมที่อร่อยนะคะ ร้านหนึ่งของในอิตาลีนะคะ เพื่อนๆที่มาก็พลาดไม่ได้นะคะ กับการกินไอศกรีมด้วยเนาะ รอกันนิดนึงนะคะ กำลังมาแล้วนะ ลงสะพานมาแล้วนะคะ นะคะ มาเวนิสนะคะ ก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราเดินเนี่ย ก็อาจจะแบบว่าตรอกซอกซอยมันค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วมันก็เหมือนกันนะคะ ก็อาจจะแบบหลงอะไรกันบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะพวกเราถึงแล้วค่ะเดอะแก๊ง
คือเดอะแก๊งเดอะแก๊งหายไปไหนคะ
The Gang นะคะ
ถึงแล้วค่ะ
ยังอยู่กัน
มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้ เย้เย้เย้
ใครอยากจะเจอพวกเรามั่งเนี่ยเต็ม
ใช่
เปิดหน้ากากเลยค่ะเพราะหน้าตาเราสวยนะคะ
เลิศค่ะ
ปกติเราก็สวยปกติแล้วค่ะ
มี มีคนดูสามล้านคนนะคะ
จริงเหรอคะว้าว
หน้าตาดีเกินไปเลยต้องใส่หน้ากาก
<laughs>
หน้าตาดีเกินไปเลยต้อง
สามล้านคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
พวกเราไม่มีหน้ากากพวกเราก็สวยนะคะ เพราะว่าพวกเราหลงตัวเองนิดนึงอะไรประมาณนี้
นี
ไม่หน้าตาดีแต่ไม่ใส่หน้ากาก
่ อย่าเพิ่งออกกันไปนะคะ ดูให้ครบก่อน เดี๋ยวเราจะไปที่ซานมาโคแล้วนะ ก็จะแบบว่าคนเยอะมากเป็นไฮไลท์เลยนะคะ ห้ามพลาด แล้วก็มี costume เด็ดๆนะคะ สวยๆ ให้รับชมกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ กดแชร์ได้นะคะ ให้เพื่อนๆได้มาชมด้วยนะนี่ค่ะ ว้าว สวยงามมากๆเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าข้ามฟากอย่างเดียวเดี๋ยวเรารู้ว่าเราข้ามฟากมันจะต้องเดินยังไง
ใช่
ถ้าข้ามฟากมันก็ประหยัดเวลาในการเดินในพวกซอย
ใช่ใช่ใช่
เขาเอกก็ถูกอีกเขาเอกก็ถูกอีก
ใช่ ทำไมเธออะไรที่มันถูกไปหมดแล้วฮะ
ถูกหมดเลยถูกหมดเลยมีอยู่อย่างเดียวที่ไม่ถูกคือหวย
โอ้โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่
จ้า
Ciao!
ยู
Senza maschera, ecco bello.
เอ
แม่ จีบผู้ชายค่ะ
จีบผู้ชายนะคะ ตอนนี้เราแบบว่า
ค่ะหรือผู้ชายจีบเราก็ต้องจีบคืนนะคะ
อ่า ใช่แล้วสร้าง
เราต้องเสมอภาคนะคะ ผู้ชายจีบเราเราก็ต้องตอบ
อ่า
ใช่ไหมคะ
ทุกคน
ว้าว ดูธีมนี้ธีมนี้สวยมา
ว้าวทีมนี้ไปถ่ายตรงไหนตอนนี้
ก ว้าว ว้าว นี่ค่ะ สวยงามมาก
ยา
Aqua อะไรนะธีมอะไรนะ Aqua
ไม่รู้ค่ะ
ธีมอวตารไหมอวตาร อวตารว้าว
ทีมนะ
Hello from Thailand โอเคไปต่อ
ไทยแลนด์บุกไทยแลนด์บุกเวนิส
คุณป้าฉี่จะได้แล้วนะคะ
ไทยแลนด์
อันนี้คนไม่ค่อยพอใจเราไปแย่งซีนก็
วันนี้คือ สูง แซ่บเวอร์
แต่เราไม่สนหรอกครับเพราะเราซีนเยอะกว่า
ใช
ไทย่แลนด์บุกค่ะไทยแลนด์บุก
ไทยแลนด์บุกค่ะ
เราโชคดีมากเลยอ่ะมีน้องเขาแบบพาเดินนี่ถ้าเกิดว่าเรามาเองเราคงห่ลงนะ
ใช ใช่
ถึงแล้วค่ะทุกคน
เป็น ไทยแข็งค่ะไทยแข็งค่ะดิฉันเป็นไทยแข็งจริงๆใช่ค่ะความแซ่บดูที่สีนะคะดูที่สีค่ะ
ไทยแก๊ง สุดยอดสีแดงแรงฤทธิ์
ค่ะ ใช่ สีดิฉันคือเบิ่งแน่เบิ่งแน่ใช่
ค่ะ
เบิกเนี่ย
สมเบิงสมเบิง
จ้าคนนี้บริสุทธิ์นะคะสีขาวค่ะ
เออ
ค่ะคนนี้ก็สูงอยู่นะ
ถึงแล้วค่ะซานมาโคนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวมนุษย์จะกลับกล้องให้ดูนะคะ
คือฉันอะ
เอาแต่
โอ้
จ้า
กลับกล้องยังไงวะ กลับกล้องไม่เป็นอ่ะ
โอ้มาก
โอมาค่ะโมมาค่ะ
เฮ้ยสวยมากทุกคนแบบว่า costume แบบเยอะมาก กลับกล้องไม่เป็นอ่ะทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดินไปพร้อมๆกันนะ กล้องก็เอามานะคะทุกคนไลฟ์ก็ต้องไลฟ์นะคะ สู้ชีวิตมากค่ะยูทูบเบอร์สู้ชีวิตนะคะ
เย้ siamo arrivati a San Marco.
ว้าว ว้าว
ตอนนี้แหละค่ะ
โอ้แสงแดด
จะได้มาถ่ายมามาเมียเราจะไปจะได้ก่อนแม่เกา
คิดถึงแดดนะคะ โอ้ นี่นะคะ costume นะคะ
Yes, แล้วค้่ะ
โอ นะคะ
ของเราได้เลยนะคะเพราะว่าจะมา
โอ้นี่ค่ะ นี่อีกอันหนึ่งนะคะว้าว นะไม่สนไม่ไม่สนใจใครแล้วนะตอนนี้ มนุษย์ไลฟ์สดแบบว่าเดินละชาวบ้านเขาไปทั่วเลยนะคะว้าวฮัลโหล ฮัลโหล thank you ตรงนี้เปียซ่าซานมาโคนะคะทุกคนถึงแล้วค่ะคนเยอะมากๆทุกคนแบบว่านี่จัดเต็มมากๆเลยโอเคอ่า ใส่บ้างอะไรบ้างนะคะนี่ค่ะ
มองไม่เห็น
<chuckles> โอเค ไป เดี๋ยวเราพาไปเดินดู costume สวยๆกันดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ
คุณน้องเดี๋ยวจะหายกัน
อ่า โอเค เดี๋ยวเรารอตรงนี้ รอตรงนี้ รอให้เขาออกมาจาก จากตรงช่องนะคะ นี่ค่ะทุกคน ไม่รู้ ไม่รู้จะกลับกล้องตรงไหนอ่ะ กลับกล้องตรงไหนอืม
จับกล้องเหรอ
อยากกลับกล้องให้คนเห็น หาไม่เจออะ หาไม่เจออะทุกคน กลับกล้องไม่เป็น โอเค เอาไม่เป็นไร ก็เอาแบบนี้แล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ คนเยอะมากๆ โอเค สมาชิกเรามาแล้ว
ไม่เยอะมากมายแต่ว่าโอเค
อ่าไม่เยอะมากไม่เยอะจนเบียดแบบว่ามุมแบบ
ค่ะ มองไม่ได้
สบายๆนะคะ นี่ค่ะ
มา
บรรยากาศตอนนี้กี่โมงแล้วคะคุณ
สามครึ่งแล้วค่ะ
<coughs> สามโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ บรรยากาศสามโมงครึ่งนะคะ แดดกำลัง
แดดดีมากเลยค่ะสามยี่สิบค่ะ
สวยๆโอ้ยแดดแบบว่า
แต่ว่าโชคดีมากเลยค่ะปกติหนาวเนาะเออ
ใช่ใช่นะคะ อันนี้ก็เป็นหน้ากากที่แม่นุชมีอยู่นะคะ ทุกคนก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะคะ นี่ข้างหลังก็จะประมาณนี้ ไปทำด้วยกระดาษนะคะ ทุกคน เป็นเหมือนเปเปอร์มาเช่นะคะ เวลาเราใส่ไปสักพักนึงเนี่ย อ่า เวลาเราหายใจอะไรอย่างเงี้ย กระดาษก็จะอ่อนนะคะ ตรงเนี้ยก็คือจะแบบ มันก็จะยุบยุบลงไปนะคะ ตรงช่องตรงนี้ ก็ใส่บ้างถอดบ้างนะคะ เพราะว่ามันก็จะแบบ
หายใจไม่ออกค่ะ
อ่าหายใจไม่ออก แล้วใส่ไป
ต้องสอดบ้างถอดบ้าง
นานๆ มันก็จะแบบว่า กระดาษนิ่มนะคะ กระดาษนิ่ม
สวย
อ่า เดี๋ยวเรารอ greeting กับเพื่อนๆเรานิดนึง
ใช่ค่ะ
อ่าสามร้อยหกสิบองศานะคะ
ค่ะ
<chuckles>
หายไปไหนก็สองนาง
โอเค
มีสอง
<chuckles>
ตอนนี้มีสองร่างหายอยู่ค่ะกำลัง่คอยอยู่สอง <laughs>
อา สองคนนะคะ โอเค โอเค ชมบรรยากาศไปพลางๆค่ะทุกคน
ว้าว
คนมาทั่วสารทิศจริงๆนะคะ วันนี้ แดดดีมากๆ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราจะเริ่มเปิด เราจะเริ่มเปิดไอ้นั่นแล้วนะคะ เราจะต้องโชว์ของเราบ้าง หายไปสอง
อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ บาซิลิกาซานมาโคนะคะ ตรงนี้เป็นโบสถ์หลักของเวนิสนะคะ ส่วนเปียซ่าตรงนี้ชื่อว่าเปียซ่าซานมาโคนะคะ ก็จะเป็นจัตุรัสใจกลางนะคะ ของเมืองเวนิสนั่นเอง เวลามีกิจกรรมใหญ่ๆหลักๆนะคะ ก็จะใช้เปียซ่านี้นะคะ เป็นที่จัดกิจกรรมเนาะมาแล้วนะคะ สมาชิกของพวกเรา เอามาค่ะทุกคน
ร้านช่วย
ไปไหนมาคะแอด
ถ่ายรูปค่ะ
โอ้
ไปแอบถ่ายรูปกันมา
โอเค เอาเป็นว่า
ใช่ สันมาเทิง
เดี๋ยวตอนนี้เราจะปิดคลิปกันแล้วนะคะ ขอเป็นแบบสามร้อยหกสิบ
อ๋อปิดคลิป
องศา greeting กันนิดนึง
เอาเป็นฝั่งนู้นดีไหมฝั่งนั้นเป็นฝั่งที่มีเห็นเอ่อเห็น
อ่า ว้าว นี่
บาซิลิโกใช่
ค่ะทุกคนอ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสามสิบองศาไงก็เดี๋ยวเราหมุนอ่า
บาซิลิโก บาซิลิกะบาซิลิโก
อ่า โอเค วันนี้เนี่ยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณ สมาชิกของเรามาก ๆ เลยนะคะ ที่มาร่วมสนุกกันนะคะ เป็นรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งมาก ๆ เลยนะคะ ที่แบบว่ามากับสาวๆนะคะ ในวันนี้นี่ค่ะ ก็ ขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับ สมาชิกของพวกเรานะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไลฟ์ต่อไป เราจะพาไปดูไปดูไปเที่ยวไหนกันนั้นนะคะ ก็ติดตามได้ที่ช่อง NT Life in Italy นะคะ
โอเคค่ะ
วันนี้ขออนุญาตปิดคลิปแล้วค่ะ
Happy Festival ค่ะ
บ๊ายบา
Buona Carnevale
ย Ciao บ๊ายบายค่ะ โอเค ขออนุญาตปิดนะคะ
ต้องถอดชุดแล้วก็เซลฟี่